สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรวันนี้มาพบกับราคาสินค้าเกษตรกรไทยกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ก็จะมารายงานอัปเดตราคาข้าวเปลือกความชื้น 15% ประจำวันที่ 29 สิงหาคม 2565 กันนั่นเองครับวันนี้เราก็จะมาดูว่าวันนี้วันก่อนและปีก่อนราคาจะเป็นเช่นไรก็เปรียบเทียบกันดูตามตารางนี้เลยนะครับผมก่อนจะไปฟังราคาและรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเราก็มาดูประเภทของข้าวเลยนะครับวันนี้ข้าวเปลือกหอมมะลิปี 2564/65 มาดูที่จังหวัดสุรินทร์วันนี้ 14,200 ถึง 15,000 บาทวันก่อนก็คือ 14,200 ถึง 15,000 บาทปีก่อน 9,500 ถึง 10,300 บาทจังหวัดนครราชสีมาก็ 14,500 ถึง 15,000 บาทวันก่อน 14,500 ถึง 15,000 บาทปีก่อน 10,300 ถึง 10,500 บาทจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้ 13,600 ถึง 14,300 วันก่อน 13,600 ถึง 14,300 ปีก่อน 10,400 ถึง 11,500 จังหวัดศรีสะเกษวันนี้ 14,000 ถึง 15,500 วันก่อน 14,000 ถึง 15,500 ปีก่อน 9,600 ถึง 11,400 บาทนั่นเองมาดูที่ข้าวเปลือกเจ้านาปรัง 2565 กันบ้างจังหวัดนครสวรรค์วันนี้คือ 9,300 ถึง 9,500 วันก่อน 9,300 ถึง 9,500 ปีก่อน 7,700 ถึง 8,000 บาทจังหวัดพิจิตรวันนี้ 9,200 ถึง 9,500 วันก่อน 9,200 ถึง 9,500 ปีก่อน 7,700 ถึง 8,000 บาทจังหวัดพิษณุโลกวันนี้ 9,200 ถึง 9,300 วันก่อน 9,000 ถึง 9,100 ปีก่อน 7,700 ถึง 7,900 จังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้ 9,300 ถึง 9,400 วันก่อน 9,300 ถึง 9,400 วันก่อน 7,700 ถึง 7,800 นั่นเอง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้ 9,300 ถึง 9,400 วันก่อน 9,200 ถึง 9,300 ปีก่อน 7,800 ถึง 7,900 นั่นเอง มาดูข้าวหอมปทุมธานีนาปรังปี 2565 กันบ้าง มาดูที่จังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้ 1,600 ถึง 1,700 บาทวันก่อน 1,600 ถึง 1,700 บาทปีก่อน 9,500 ถึง 9,700 จังหวัดชัยนาทก็คือ วันนี้ 18,000 ถึง 11,000 บาท วันก่อน 18,000 บาทถึง 11,000 บาท ปีก่อน 9,900 ถึง 10,200 บาทนั่นเอง จังหวัดลพบุรีก็วันนี้ 9,500 ถึง 9,700 วันก่อน 9,500 ถึง 9,700 นั่นเองครับสำหรับข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี 2564/65 นั้นก็คือวันนี้ราคาที่ 9,700 ถึง 9,800 ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ วันก่อนก็คือ 9,700 ถึง 9,900 ปีก่อนก็ 7,800 ถึง 8,500 บาทนั่นเองครับ นี่ก็คือข่าวคราวเรื่องราวเกี่ยวกับราคาข้าวที่ผมเอามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับรู้รับทราบกันอย่างทั่วถึงนะครับผมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวคราวเรื่องราวราคาสินค้าเกษตรทุกชนิดที่จะมานำเสนอที่นี่นะครับ